สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว อ่า มื้อนี้แม่ทิพย์จะมาเปิดกล่องอีกจ้า ยามนะ แบบว่าสั่งของเนี่ยถูกใจ <laughs> ก็เลยยาม สั่งอีกรอบนึงจ้ะ สั่งรอบนี้มาเบิ่งว่าแม่ทิพย์สั่งอีหยัง เนี่ย เพิ่งมาฮอด กล่องนี่ จะแกะให้เบิ่งจ้ะ แม่ทิพย์สั่งมาไกลเติบอยู่จ้ะ ตัวนี้ อีกรัฐ รัฐที่ไกลเติบอยู่ บ่แม่นรัฐอยู่ใกล้ๆกันเด้อจ้ะ คือสิมาฮอดแต่หลายมื้อแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าหั้นแม่ทิพย์บ่อยู่บ้าน แม่ทิพย์ไปหาหอยอยู่ เบิ่งจ้ะว่าอีหยังแหน่ ใบบิล มีการเขียนบิลให้พร้อมนะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเขียนบิลมาให้ สั่งนำคนไทยเลยจ้ะ อืม ตัวนี้เป็นน้ำพริกไตปลาจ้ะ น้ำพริกไตปลาแห้ง แม่ทิพย์สั่งมากิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเนี่ยหก หกสิบเหรียญจ้ะเพื่อนๆ หกสิบเหรียญ แบบนี้มันจะกินได้เลยไหมจ้ะ หรือแบบว่าเอามาใส่ แบบว่าเฮาสิใส่ผักใส่หยังก็ได้ หรือเฮาสิกินแบบนี้เลยก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดเอง ไตปลาจ้ะ ตัวนี้ แม่ทิพย์สั่งมาสอง สั่งมาโลหนึ่ง แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดอย่างละ เพิ่นเฮ็ดถุงละครึ่งโลแม่นจ้ะเพื่อนๆ สองถุงโลหนึ่ง หกสิบเหรียญ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่จ้ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่รัฐเท็กซัส ไตปลาแห้ง เพิ่นว่ามันกินกับข้าวได้เลยนะ หรือเราจะมาแบบว่าผสมเครื่องผสมพวกผักพวกหยังเอาก็ได้จั่งซี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้แม่ทิพย์สั่ง ตัวนี้ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าแพงก็เอาจ้ะเพื่อนๆ โลหนึ่งจ้ะตัวนี้มึงเนี่ย เดี๋ยวแม่ทิพย์จะฟ้าเอาไปปลูก อีหยังหูบ่จ้ะ <laughs> เป็นเหง้ากะทิเอ้ยเหง้าไอ้ กระชายจ้ะเพื่อนๆเหง้ากระชายเนี่ย แม่ทิพย์สั่งมาปลูกแม่จ้ะ บัดนี้เพิ่นว่ามันมันมันปลูกได้มันทนหนาวอยู่นะจ้ะเพิ่นเพิ่นว่า มันทนหนาวอยู่หนาวมันก็บ่เป็นหยังจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยสิเอามาปลูกจ้ะ เป็นเหง้าเป็นเหง้ามันมาเพิ่นเพิ่น แต่ว่าปลูกเพิ่นบอกว่าใช้เวลาโดนปีหนึ่งเต็มๆเพิ่นว่าให้จดมื้อไว้เลยจ้ะว่าซั่นว่า ว่า เฮาเอาลงมื้อใดเฮาลงดินมื้อใดให้จดมื้อไว้เลยปีหนึ่งว่าซั่นว่า จั่งสิ จั่งสิถอนได้จั่งสิมีว่าซั่นว่า เหง้า เหง้าไอ้ กระชายหอมหอมจ้ะเพื่อนๆกระชายเป็นกระชายบ้านเฮาล่ะจ้ะ เพิ่นเอามาปลูกแล้วเพิ่นขาย ตัวนี้น่ะ นี่ก็โลหนึ่งคือกันจ้ะ ละ โลเท่าใดบัดติ โลแปดสิบเหรียญจ้ะเพื่อนๆแปดสิบเหรียญแปดสิบสิบเหรียญนี่ก็เอาเพราะว่า จะเอามาปลูกไหมจ้ะ ล่ะเฮาได้กินสดๆจั่งซี้มันจะ อันนี้กว่านี่รู้สึกว่าจะเริ่มขึ้นราแล้วเพราะว่ามันหลายมื้อแล้วจ้ะแม่ทิพย์ต้อง ฟ้าวไปปลูก เอาลงไว้ เนี่ย เป็นเหง้ากระเทียมโอ้บ่แม่นเหง้ากระเทียมจะเว้าผิด เหง้าไอ้กระชายเนี่ย ซื้อมาซื้อซื้อมาปลูกว่าซั่นเถาะจ้ะ ปกติแม่ทิพย์จะกินตั้งแต่ในขวดโหลเนาะจ้ะเนาะกระชายจ้ะ บัดนี้เห็นเพิ่นขายนะ เห็นเพิ่นขายก็เลย ถามเพิ่นละจ้ะถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามัน มันทนหนาวอยู่เด้อจ้ะว่าซั่นว่ามันอันนี้อยู่ ละ หนาวมันก็บ่เป็นหยังว่าซั่นว่า ก็แม่ทิพย์ก็เลยสั่งมานะ เพิ่นแฮ่งปลูกอยู่ข้างนอกพร้อมอะจ้ะเป็นป่าอยู่ เนี่ย
Highest that we have seen, Barry, and welcome, by the way.
กระชายจ้ะ เหง้ากระชายซื้อมาปลูกบัดนี้แม่ทิพย์สิเฮ็ดเอ่อ สิปลูกแบบว่าเทิงข้างนอกแล้วก็ไปใน greenhouse นำจ้ะ
Just about everything in our lives for a while.
ซื้อแต่เหง้าเพิ่นมาซื้อมาปลูก เป็นกระชาย
Over a year's time to the upside, you're talking about ten billion dollars coming out of the consumer's pocket, and you're talking about lower income and lower middle class income Americans.
ตัวนี้น่ะแปดสิบเหรียญจ้ะโลหนึ่งเนี่ยโลหนึ่งจ้ะ แปดสิบเหรียญ หลายบาทเติบอยู่จ้ะ
Oil prices are down, but still really elevated.
การนี่แหละจ้ะตัวนี้ ไอ้สั่งรอบสองจ้ะนี่สั่งนี่สั่งอีกรอบหนึ่งรอบแรกสั่งไปแล้ว ถูกใจก็เลยสั่งอีกแต่ว่าสั่งคนละเจ้าจ้ะ บัดนี้มีอีกเด้อจ้ะสิสั่งอีกอยู่สั่งแนวอื่นแบบว่า เป็นของบ้านเฮาอะจ้ะหาของบ้านเฮามาปลูก เอาจ้ะ คลิปนี้กะแม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะกะเอามาโชว์ให้มึงซื้อแบบว่าติดใจสั่งรอบก่อนติดใจก็เลยสั่งอีกรอบ แต่ว่าเป็นคนละเจ้าดอกจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า
If you're making a little more money, but you're paying a lot more money, you're, you're very, you're in deficit. Simple as